ไปไปบักหล่า เวลาเล่นเวลาเที่ยวเฮาหมดแล้ว ฟ้าวแล่นนั้นหันขึ้นรถ ขับรถอีกตั้งว่า 3 ชั่วโมงจั่งสิฮอดสนามบินดอนเมือง เช็คอินมาแล้วแต่ก็ยังมาต่อแถวโหลดกระเป๋า คนหลายคัก อันนี้ก็สิเข้ากระเป๋าไปนำ ยัดเข้าไปในกระเป๋าเลยบ่ มันจั่งบ่ยาก อีแม่ เข้ามาในเกตก็ปล่อยนางแล่นเล่นอย่างเต็มที่ เพื่อคิดว่าขึ้นไปทางเครื่องนางสิได้นอนหลับสำบาย พุ้นน่ะ เพิ่นก็สาธยายว่าเพิ่นสิขึ้นเครื่องบิน วู้ ไปหาพ่อว่าซั่น ฮู้ดีเนาะมึงเนาะ ที่นั่งบักหลาย ฉันก็ได้นั่งแถว 4 ดีๆ คนจั่งสิบ่ได้รำคาญ เพื่อลูกชายฉันมันยาก พันสิว่า เครื่องขึ้นแล้วก็บ่ได้เห็นขี้ฝ้า เพราะว่าฉันบินยามกลางคืน ฉันบินตอนทุ่มหนึ่ง ทางล่างก็สิเป็นบรรยากาศประเทศไทยใกล้ๆ ดอนเมือง มาเที่ยวนี้ลูกฉันบ่ตกใจ บ่ไห้ บ่หยังเลย เพราะว่าเครื่องบินบินสมูทมาก นุ่มนวลมาก อยากบินอีกสุรอบก็ได้ นี่แน่ เป็นไง ใกล้แล้ว ใกล้น็อกแล้ว เบิ่งเด้อ เรียบร้อย โรงเรียนจีนมาเลขา ชี้ฟ้าแกแด โกนตอดๆ คือสิเมื่อยหลายเนาะ ข่อยพี้ผู้สิเหย้า นับ 1 ถึง 999 ภูเขาถึงมาเลพอดีจ้า นี่ล่ะไฟทางล่างนี่ล่ะ ไฟอันแสงสว่างของมาเลเซีย ฮัลโหล ฮัลโหล พ่อใหญ่ เครื่องจอดแล้ว ตอนนี้รอรับกระเป๋า ส่วน ตม. บ่ต้องห่วง สำบายมาก ต่อไปก็เป็นเวลาที่พ่อกับลูกจะได้เจอหน้ากัน สิเฮ็ดสีหน้าจั่งใด ห่างกันไป 1 เดือนเต็ม
เก็บ เห็นป๊าป๊าไหม เห็นป๊าป๊าหรือยัง เห็นป๊าป๊าไหม
Ready? One, two, three.
กลับมารอบนี้บ่ไห้เลย บ่มีน้ำตาเลย สงสัยคิดฮอดพ่อน้อยกว่าหมู่อยู่เมืองไทยละวะ <laughs> กอดลูกกอดเมียแสดงความดีใจ แล้วก็บอกว่าฉันมีอะไรเซอร์ไพรส์เธอกับลูกด้วย ฮอดเฮือนก่อนว่าซั่น อิหยังล่ะจ้า
<laughs> Yes, it's all yours. It's all your present, okay? Okay, I pay for you, okay?
Wow!
It's all your present.
Wow!
Okay.
Wow, it's nice.
Yeah, it's nice.
ได้แล้วเพิ่นก็ขอพ่อเพิ่นเปิดหนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้น หนึ่งกล่องนะพ่อ อยากเปิดอยากเห็นสิได้อิหยังเนาะ มาลุ้นกัน นี่แหละกล่องใหญ่ๆ มันเป็นรถไฟนี่เอง ปูนปูน ลูกก็ได้ในสิ่งที่ชอบ แล้วฉันล่ะพ่อใหญ่ ฉันจะได้อะไร ไปไป ไปเปิดตู้เย็น แล้วเธอสิเห็นในสิ่งที่มัก
ว้าว ผัวที่ดีมาถึงก็ซื้อเบียร์มารอเลยจ้า
มาฮอดเมื่อย เมื่อย เมื่อยหลายก็สิกินให้ เกรงใจ ผัวอุตส่าห์ซื้อมาไว้ถ่า บ่อยากกินก็ต้องกิน เฮ้ย จะแม่นเนาะ จะแม่นฮู้ใจ ตอนนี้เที่ยงคืน เฮ้ย สิตี 1 แล้ว เครื่องลง 4 ทุ่ม 5 ทุ่มฮอดเฮือน 6 ทุ่มอาบน้ำ เออ ชื่นใจ